หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้เท่าไหร่คะไม้มีทั้งหมดเท่าไหร่นักเรียน
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดใช่ไหมคะค่ะครูให้
หนูได้สิบสาม
หนูดีค่ะหนูจะได้สิบสามได้ยังไงคะหนูนับใหม่ค่ะ ฮะ
หนูได้สิบสาม
นับใหม่ค่ะนับใหม่ค่ะนับใหม่ค่ะหนึ่ง
หนูได้สิบเอ็ด
หนึ่งหนึ่งอย่างนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดไข่เจียวนับใหม่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่ห้า
ห้า สองสามสี่
แปดเก้าสิบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสามตรงไหนพี่คะไข่เจียว
เอ็ด
อ้าวเสร็จแล้วทีนี้นักเรียนเอาไม้ไอติมของตัวเองทุกคนสร้างเป็นรูปบ้านของตัวเองค่ะทำเลยค่ะเอาไว้หน้าตัวเองอย่าไปใกล้กันค่ะถ้าไข่เจียวขยับมาแล้วสร้างบ้านให้มีหลังคา สร้างบ้านเลยค่ะ
บวกเลข
สร้างบ้านค่ะสร้างบ้านค่ะถ้าทับทิมถอยหลังไปอีกก็ได้ลูกถอยลงไปอีกค่ะสร้างบ้านของตัวเองค่ะบ้านของเราจะเป็นยังไงมีห้องนอนมีบันไดมีอะไรด้วยเอาสร้างสิคะบ้านตัวเองหลังคาแหลมๆถ้าจะเอาหลังเล็กหลังใหญ่อ่ะสร้างเลยค่ะ
จะห้ามบ้านใหญ่
ให้เวลาสร้างบ้านอ่ะสร้างบ้านก่อนครูจะให้ทำรูปบ้านก่อนตอนนี้สร้างบ้านค่ะพี่หนูดีสร้างบ้านค่ะเอาครูจะดูนะคะ ว่าใครจะสร้างบ้านได้สวยที่สุดอ้าวครูครูจะดูเด็กสร้างบ้านก่อน อ้าวสร้างบ้านในตัวเองไม่ต้องมองของใครลูกบ้านของเราเป็นยังไงสร้างอย่างนั้นเลยค่ะอยากได้บ้านเป็นยังไง เอาให้มันครบไหมของเราถ้าครบเราบอกครูเตอร์ครบแล้วเหรอคะอ้าวเตอร์ปรบมือให้ตัวเองเยี่ยมมากบ้านของเตอร์เป็นยังไงไหนดูซิหันมาดูหันมาทางนี้หันมาทางนี้
อันนี้ประตูอยู่นี่
มีหลังโอ้ โอเคเดี๋ยวถือไว้ก่อนวางไว้ก่อน
อันนี้คือห้องอันนี้คือครัว
โอเคอันนี้คือห้องอันนี้คือครัวเยี่ยมมากเอาปรบมือให้เตอร์หน่อยเตอร์เสร็จแล้วเข้าไปเลยลูกไม้ไอติมต้องหมดนะคะห้ามเหลือไม้ไว้ค่ะสร้างให้มันหมดในนั้นสร้างไม้ไอติมตัวเองสิบเอ็ดไม้น่ะต้องให้มันหมดไม่ต้องให้มันเหลือนะคะเหมือนเตอร์เตอร์ครบแล้ว
ไฟ
ยืนไว้นั่งไปก่อนเดี๋ยวครูเขาถ่ายรูปให้ครับสร้างบ้านค่ะทัพทีมให้มันต่อกันค่ะเธอเธอครูจะให้มันต่อกันค่ะ
ไป
เธอจะเอาไปไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะแต่ครูให้มันต่อกันนะคะเอาชิเกียวเอามาให้มันอยู่ด้วยกันค่ะเอาสร้างยังไงให้เหมือนเตอร์ให้มันอยู่ด้วยกัน ให้ยังไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นเอามาให้มันอยู่รวมกันได้ไม่ต้องให้มันออกไปจากที่อื่นแล้วก็สร้างให้มันอยู่ในบ้านของเธออ่ะไปทำทางนั้นก็ได้ เอาสร้างเปา ไม้ไม่ให้เหลือนะคะบอสไม้ไม่ให้เหลือลูกไม้ไม่ให้เหลือถ้าไข่เจียวไม้ไม่ให้เหลือไม้ต้องเอามาสร้างบ้านให้ครบค่ะ ให้ครบสิบเอ็ดค่ะ ปกป้องเสร็จแล้วเหรอ อ้าวป้องเสร็จแล้วเสร็จแล้วยังป้อง ของป้องเป็นรูปบ้านอะไรลูกป้องของป้องเป็นอะไรลูก อ้าวส่งให้คุณครูดูหน่อยไหนดูถ่ายของป้องดูซิบ้านของป้องกับโตโน่ ของคอปเตอร์โอเคไหนใครอีกโอ้
อันนี้
สวยจังเลยบ้านโตโน่เออ
อันนี้ห้อง จอดรถ
มีสองหลังแต่ให้เขาพูดเองค่ะมีอะไรบ้างบอกคุณครู อ่านั่งไว้ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะไป ใส่ให้ครบค่ะพี่บอสใส่ให้ครบค่ะ สร้างยังไงก็ได้ให้มันครบอยู่ในนั้นครับใส่เข้าไปค่ะใส่ให้มันครบครับ ใส่เองค่ะ เปาใส่เองให้ครบค่ะ ออมสินเร็วๆสร้างไปค่ะมีแขนมีขามีตัวทำไปสิลูก
ตอนนี้
หนูดีเอาเอาไปใกล้ๆกันค่ะเพราะว่าถ้าหนูจะทำเป็นสองหลังต้องอยู่ใกล้ๆกัน เหมือนเตอร์เห็นไหมต่อกันเหมือนเตอร์เดี๋ยวเขาได้สองหลัง อาทำค่ะเอาออมสินทำค่ะลูก
อันนี้หลังข่าว
ไปเลยค่ะล้างข้าวก็จะเอาไปใกล้ๆกันค่ะ อ่าคุณเตอร์ไม่ต้องเอาออกลูกคุณครูจะให้ให้คุณแล้วคุณครูจะให้ดู เอาไว้ครับ เอาเร็วๆค่ะตรงไหนที่ยังไม่เสร็จให้เวลาเปล่าๆครับไม่เล่นครับ รีบรีบสร้างครับคุณครูจะทำตรงอื่นแล้วครับ เร็วๆครับ เร็วๆค่ะอ่ะพี่น้องดีเสร็จแล้ว บ้านพี่หนูดีเสร็จแล้ว
อันนี้หลังคาอันนี้บ้านหลังบ้าน
หนูนั่งสวยๆครับ นั่งสวยๆลูกอู้ทับทิมก็เสร็จแล้วอู้ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเหลือเปล่าๆครับออมสินออมสินเร็วๆครับ
หลังหลังคากับหลังบ้าน เพื่อหาอันนี้หลังบ้านอันนี้บ้าน
อ้าว นักเรียนคะนักเรียนทุกคนได้บ้านแล้วใช่ไหมคะ
แล้วค่ะ
โอ้ยบ้านนักเรียนสวยมากเลยบ้านน่าอยู่นักเรียนปรบมือให้ตัวเองเก่งมาก ต่อไปหลังจากนี้ไม่ให้สร้างบ้านแล้วคุณครูให้สร้างเป็นรูป สัตว์ชนิดหนึ่งอะไรก็ได้แต่ไม่เอางู งูครูไม่เอานะ
เล็กเอาไหม
เอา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 
ครับครูครับงูมันต่อยากไหม
ไม่ยากค่ะครูจะให้นักเรียนทำเป็นรูปสามเหลี่ยมอ่ะสามเหลี่ยมก็ได้ทำรูปสามเหลี่ยมให้ครูดู
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมค่ะ
สามเหลี่ยมเหมือนหลังคา
เอาสามเหลี่ยมเลยค่ะแต่ว่าต้องครบสิบเอ็ดไม้นะคะต่อยังไงให้เป็นสามเหลี่ยมต้องได้สิบเอ็ดไม้อ่ะทำค่ะสามเหลี่ยมยาวก็ได้สั้นก็ได้แต่ต้องได้
ครูขาหนูทำอันนี้ได้แล้ว
ครบนะ ต้องเป็นสามเหลี่ยมสิบเอ็ดไม้นะลูกนะต่อกันไปได้
หมดเวลาลงโทษพิเศษ
ต่อกันได้ค่ะแต่ต้องเป็นสามเหลี่ยมครบสิบเอ็ดไม้นะคะสามเหลี่ยมเลยค่ะลูกสามเหลี่ยมเหมือนเตอร์ทำค่ะลูก สามเหลี่ยมทุกคนทำเลยค่ะ สามเหลี่ยมค่ะ อ้าวลองดูสิ
เสร็จแล้ว
เอาลองดูสิ
ด้วยได้
ทำสามเหลี่ยมทุกที่หนูมันมีไม้สิบเอ็ดไม้ใช่ไหม
โอ้ มันมีแค่นี้
เตอร์ครับอันนี้มันไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมลูกอันนี้มันไม่เป็นสามเหลี่ยมถ้าสามเหลี่ยมมันต้องเป็นมีมุมอย่างนี้ด้วยค่ะมันต้องเอามาใส่ให้มันครบสามเหลี่ยมค่ะ
ต้องเหมือนเป็นหลังคา
ต่อกันยาวไปแบบนี้ได้ค่ะ ต่อกันไปเลยค่ะ มาครบนี่ค่ะใส่ค่ะ อ่าครับผมอันนักเรียนทำแบบนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ครบไม่เป็นไรอันนี้วางไว้เอาต่อไปกางเขนก็ได้
นี่แหละ ครูขา อันนี้ไม่ครบก็ไม่เป็นไร
อ่า ทำค่ะทำทุกคนเลยค่ะทำเหมือนเตอร์
ไม่ป้าบา
เหมือนเตอร์ค่ะหรือทำเป็นมุมฉากก็ได้เอาฉากไว้ก็ได้
ครูขามันไม่ครบ
ไม่ครบก็เอาวางไว้สองอัน นี่ค่ะแบบนี้ได้ค่ะ
ครูขา
ทำค่ะ
ทำไมสวยทำไม
เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะเอาตัวเร็วเร็วเปาเร็วเปาเปาหันมาหาเพื่อนค่ะลูกมันไปทางนู้นไม่ได้ต้องหันมาในวงกลมนี่
ครูขาสวยไหมคะ ครูขาต้องทำแบบนี้ก็ได้
โตโน่เร็วๆครับจะได้เสร็จ
ครูขาสวยแล้วค่ะ
มีการต่อกันนี่ต่อกันมันเหมือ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 นเอง
ครูขาหนูเสีย
อาเฮ็ดลูก มาสร้างมาสร้าง
นี่ก็กันดิ
อาใส่ สร้างยาวต่อกันมาที่สองมาใส่กันค่ะใส่ลูกที่สองมีสามอัน
สามสี่ สี่สี่
อ่าสร้างสร้างออมสินเร็วๆครับเติ้ลหนูถอยลงมาอีกนิดนึงมันมองไม่เห็นกล้องอ่ะ
พูดว่าสี่
อ่ะ อ่ะลองสร้างมันกล้องมองจับมันจะมองเห็นนะลูกเอาสร้างค่ะ
หนูคะสี่เหลี่ยมได้แล้ว
เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะเหลือเหลือเปารอเปาก่อนเปายังไม่เสร็จ
ได้ แล้ว ครูคะ
เหลือเปาเปาก่อนเอาคนไหนยังไม่เสร็จ
หนูเสร็จแล้ว
เสร็จหรือยัง
หนูเสร็จแล้วนี่ค่ะ
อู้สุดยอดเลยเปาเปาเสร็จหรือยังรอเปาเปาก่อน
หนู หนูทำเยี่ย
เปาทำให้ลูกให้มันเป็นเหลี่ยมด้วยเปาเปา
หนูทำเยี่ย
ทำให้มันเป็นเหลี่ยมให้เพื่อนเขาทำเนี่ยเปามองดูหน่อยต่อให้มันเป็นเหลี่ยมไออันเหลือสองอันก็ต่อให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ลูก
ครูคะ ไม่ ค่ะเร็วไปค่ะครูค่ะ
โตโน่คอปเตอร์โตโน่อีกสองอันมาต่อกันไว้ข้างๆค่ะมันเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเขาค่ะ
หนูทำเยี่ย หนูทำเยี่ย
โอเค โอเคเร็วๆเหลือเปาเหลือเปาออมสินเร็วๆลูกออมสินเดี๋ยวเรากับพี่ออมสินรอเพื่อนก่อนแป๊บนึงลูก
คะ ขา ครูขาหนูทำ
เอานอนลงไปนอนที่ประจำของตัวเองมาลงไปเลยด้านของตัวเองมาลงไปเลยไม่ได้นอนอย่างนั้นมาแบบนี้ครูจะได้เห็นเร็วๆมันจะได้มองเห็นอยู่กล้อง ได้มองเห็นลูกเร็ว
ครูคะหนูมาสองอัน
เอาก็ต่อให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ลูกเห็นไหมเขาทำน่ะเอาลูกขึ้นนั่งดีกว่ามันมองไม่เห็นลูกนอนมันมองไม่เห็นเลย กล้องมองไม่เห็นกล้องจับนักเรียนไม่เห็นเลย
ก็นี่ไง ทำเหมือนเนี่ย
อ้าว อ้าว ทั้งหมดลุกขึ้น เดี๋ยวออมสินยังไม่ได้ออมสินรอออมสินก่อน ลุกลุกขึ้นนั่งค่ะลุกขึ้นนั่งไม่ใช่ลุกขึ้นยืนลุกนั่งลงนั่งลงครับอ้าวดูของตัวเองลองนับดูซิมีมีสามเหลี่ยมมีกี่สามเหลี่ยมน่ะ
ครูคะหนูทำเยี่ยมสองสา
ดูสิลูก อ้าวปรบมือตัวเองค่ะเยี่ยมมากปรบมือตัวเองทุกคนปรบมืออ่าทีนี้แปลงร่างเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ม
สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมยังไงอ่ะ
สี่เหลี่ยมเนี่ยยาวๆยังไงก็ได้สี่เหลี่ยมผืนผ้า
หนูรู้ หนูรู้
หรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ต่อกันเป็นสี่เหลี่ยม
หนูจะ ทำสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมคล้ายๆแบบนี้ค่ะลูกแบบนี้สี่เหลี่ยมหรือยาวๆหรือสั้นก็ได้ให้นักเรียนให้มันครบสิบเอ็ดไม้น่ะ เอาสี่เหลี่ยมเลยค่ะ
ไข่เจียวจะทำได้
สี่เหลี่ยมของนักเรียนนะคะ
ไม่มันต้องเป็นเหมือนที่ของเล่นน่ะ
เอาลองสร้างดูสิคะ
สี่เหลี่ยม
รูปสี่เหลี่ยม
หนึ่งสองสาม
ไม้เราต้องครบสิบเอ็ดไม้
เอ้ย
สี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมจะ
สี่เหลี่ยมยาวๆเลยค่ะเอาแบบยาวๆต่อกันให้มันได้อยู่ในในวงในสี่เหลี่ยมเดียวเหมือนไข่เจียวค่ะให้มันได้สี่เหลี่ยมเดียวเหมือนไข่เจียวค่ะ
อ้าว
อ่าดูไข่เจียวค่ะดูไข่เจียวค่ะให้มันได้รูปเดียวนะคะ ต่อกันสิบเอ็ดไม้เลยค่ะ
อ่ะไม่ได้ยังไงเนี่ย นี่ไงสีเหลือง
ได้ไหมคะเร็วค่ะ บอสทำเลยค่ะสี่เหลี่ยมค่ะ
โอ้ มีอันเดียว
ไม่ค่ะดูไข่เจียวเลยลูกไข่ต่อไข่เจียวเขาต่อถูกแล้วค่ะต่อไปยาวๆเลยค่ะลูกให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลูกเดียว หนึ่งลูกค่ะ
หนูได้แล้ว
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมคะนักเรียน ได้ไหม
ได้
อ่าลองสร้างดู ให้มันได้สิบเอ็ดไม้ถ้ามันเหลือก็เอาไว้ก็ได้
เหลือสามไม้
เหลือเหลือถ้าเหลือไม้หนึ่งหรือเปล่าลองลองทำดู
เหลือหนูเหลือสามไม้ก็เลยเห็นปาก
มันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเลยมันยังอันที่เหลือก็เอาไว้ตรงกลางก็ได้เหมือนเตอร์ก็ได้
เราเห็นปากอ่ะ
ถ้ามันครบมาทำให้มันครบเลยก็ได้ลูกอ้าว แต่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะลูกนะ
โอ้ย โอ้หนูทำได้แล้ว
อ่า แต่อย่าไปเอาของเพื่อนมานะเตอร์ไม่ได้ครับต้องใช้ไม้ตัวเองค่ะ ต้องใช้ไม้ตัวเองค่ะไม้ปกป้องเขาสร้างจะเสร็จแล้วนะป้องยาวมาทางนี้ลูกอ่ะโตโน่ก็เสร็จแล้ว
ยังไม่เก่งนะ ไม้เหลือสามไม้เว้ย หนูอยากทำยาก
อ้าวปรบมือให้ตัวเองค่ะเก่งมากเลยเหลือใคร
โอ้ค่ะหนูทำได้นี่แหละ
อังเปาเหลืออังเปายังไม่เสร็จเลยหนูดีก็ยังไม่เสร็จเปาต่อไม้ไม่ครบครับ
ครูค่ะหนูทำได้แล้วค่ะ
ต่อไม้ครบบอสเหลือไม้ชิ้นหนึ่งมาใส่ให้ครบลูก เปาหนูก็ต่อมาสิลูก หนูก็ต่อไม้มันครบสี่เหลี่ยมสิคะ หนูต่อแบบแบบแบบให้มันเป็นอย่างนี้ค่ะเปาไม่ต้องไปไม่ต้องเอาไปใส่กันอย่างนั้นครับ
อ่า
เปาเปาเปาฟังคุณครูรู้เรื่องไหมนี่ลูก ต่อกันให้มันเป็นผืนเดียวค่ะนี่อย่าขยับมาครับ ให้มันได้ชิ้นเดียวครับ ตั้งใจเวลาเวลาเรียนเปาตั้งใจด้วยลูกไม่ใช่เล่นอยู่ครับคุณครูให้ทำอะไรเปาต้องทำตามด้วยครับ นี่สี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะบอสเหมือนกันบอสคุณครูบอกว่าให้มันครบถอยไปค่ะ ถอยลงมาครับก็ต้องโผล่ขึ้นไปลูก สร้างรูปสี่เหลี่ยมนี่ทำไมบอสนำเอาเอามาใส่ให้หมดเลย เอามาใส่ให้หมดไม่ต้องไปกำไว้ค่ะ ใส่ค่ะ
วัดก็ดี
ถ้ามันยาวก็เอาลงมาค่ะ
พูดด้วยสิ สี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ้าว
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ได้ไหมคะสี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมอะไรนี่
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ
ดูดิ
อ้าวทุกคนได้หรือยังอ้าวบางคนก็เป็นจัดสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะอ้าวทีนี้ก็